ต้องชมประตู
สบายดีครับมื้อนี้อยู่ที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์ครับ
สวยค่ะ
มาเบิ่งไก่ครับ
ที่เจ้าภาพไม่ได้ชมนะคะ คนอื่นมาก็จะชมตลอด
มาเบิ่งไก่เพิ่นจำลองว่าถ้ามาวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นี่เพิ่นสิพาไปไสแหน่
ข้างบนพระชัยคุรุนี่เป็นหมอยาของพระพุทธเจ้า ที่ใครๆก็บอกว่าถ้ามาแล้วก็มาขอเรื่องสุขภาพ ก็จะได้รับพรอันนั้นกลับไปเขาก็ชอบค่ะ ก็มีคนมาขอเยอะแยะมากมายค่ะ หลังจากนั้นก็ลงมาที่โบสถ์ค่ะ ก็มีพระประธานที่บนโบสถ์แล้วก็มีพระสารีริกธาตุค่ะ ขึ้นไปเราก็ขอพรค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนนั้นก็ได้รับพรหลายคนค่ะ ก็มีมากลับมาทำบุญ ก็มีบางคนที่เขาไม่เคยมีลูกค่ะ เขาอยากได้ลูกเขาก็มาขอ เขาก็มาบอกว่า เนี่ยที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะ เนี่ยเราขอลูกได้ เขาก็มาบอกค่ะ นี้จากนี้ขึ้นมาก็มาปูนาคา ปูนาคาของเรานี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ครั้งแรกๆที่ทำวัดนะคะ ก็ท่านก็จะให้หวยตลอดเลยที่ทำศาลให้ท่านค่ะ ก็ใครๆคนในแถบนี้ก็จะบอกว่าอ๋อต้องมาถามว่าหวยอะไรอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านก็ให้หวยให้อะไรคนที่อื่นเขา มีคนอุทุมพรค่ะ ว่ามาแล้วกลับไปแล้วได้300,000ก็กลับมาทำบุญอีก
ป่า
ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะสำหรับที่นี่นะคะ
กรรมการท่านอื่นมีประเด็นเพิ่มเติม